กล้องพร้อม slate พร้อม ทุย action
ครับสวัสดีครับผมณวุฒิไตตันขับนะครับ
ครับผมนะบอมนะครับ สมาชิกไททันขับเหมือนกันครับ
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาสนามเทพนครอีกครั้งในการ จัดการแข่งขันรถนะครับ ในคอนเซปต์แข่งรถเอาบุญนะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับก็คือการแข่งรถ ครั้งนี้เพื่อจะเอาไปทำบุญในการซ่อมโรงเรียนนะครับที่จังหวัดระยองนะครับวันนี้ก็มีเพื่อนในกลุ่มของไททันแด็กซ่า ร่วมกิจกรรมด้วยเหมือนกันนะครับรวมทั้ง ผู้สนับสนุนนะครับโปรสปีดอนุแม็กนะครับสมาร์ทโปรเจกต์ซีนอนครับแล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็สนามเทพนครเลสทักนะครับเลส SUV นะครับที่ให้การสนับสนุนงานของขับเรามาโดยมาตลอดนะครับก็ขอขอบคุณมากครับครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ไททันนะครับเรามีช่องทางการติดต่อสื่อสารกันหลายทางนะครับทั้ง Facebook ไทยไททันขับนะครับและสำหรับ ไททันขาซิ่งนะครับไททันแด็กซ่านะครับ Facebook เราก็เข้าไปเจอกันในนั้นได้นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆปาเจโร่นะครับช่องทางการติดต่อในการพบปะพูดคุยก็ยังมีปาเจโร่ไทยแลนด์นะครับ ยังมีโอกาสให้ได้เจอกันอยู่บ่อยๆวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆปาเจโร่ด้วยที่มาวิ่งเอาบุญกันวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับครับสำหรับการแข่งขันวันนี้ก็มีหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยกสูงโบเดิมยกสูงตัวเตี้ยนะครับแล้วก็เป็นรุ่น open ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ติดตามมันต่อนะครับอยู่ชมนะครับไททันครับเฮ้
ครับสวัสดีครับแฟนๆรายการครับ วันนี้ครับเรามาชมภาพบรรยากาศนะครับ การแข่งขันและการซ้อมของไททันนะครับขุนพลไททันทั้งหลายนะครับ ที่มารวมตัวแข่งที่สนามเทพนครในวันนี้นะครับ ช่วงนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศนะงานการซ้อมนะของเหล่าบรรดากระบะมิตซูบิชิไททันนะครับ เรามาดูกันครับ ดังนั้นนะครับมีแข่งกันหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเทอร์โบเดิมรถเตี้ยนะครับเทอร์โบสูง รถสูงเทอร์โบเดิมนะแล้วก็ รุ่น open นะครับ เหล่าบรรดาตัวแรงไททันก็ เดินทางมาแข่งกันเยอะแยะมากมายนะครับ ช่วงนี้ครับมาถึงก็จัดการซ้อมเลยครับ ใครจะลงรุ่นไหนยังไงก็สมัครแล้วก็ซ้อมกันก่อนเลยนะครับ มันจะเป็นรุ่นตัวสูงนะครับ สีสันหวานแหววนะครับสีชมพู นี่ครับช่วงนี้ก็พักบรรยากาศนะครับ มีรายการ Speed Up นะครับนี่ครับมาสัมภาษณ์ พี่บีของเรานี่เองนะครับ มาทดลองทดสอบรถ Lamborghini นะครับ พาน้องหนามเตยมานั่งทดสอบความแรงนะครับ นี่ครับเสียงเครื่องโหดทีเดียวครับสำหรับ Lamborghini นะครับ ช่วงนี้ครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับอีกรุ่นครับรุ่นแบ็กเก็ตนะครับ รุ่นแบ็กเก็ตรุ่นไหนก็แข่งได้ครับ มีออนิวมาแจมด้วย นี่ครับมาถึงรุ่นใหญ่วิ่งครับ ตัวแรงจากดีเซลช็อป นี่ก็มาถึงช่วงทำบุญครับบริจาคครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้านะครับสำหรับที่นี่ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ